สวัสดีครับ ท่านสมาชิก
กริกรี
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้เจริญผู้มากด้วยปัญญา วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับกับรายการ ลิสต์เรื่อยเปื่อยก็ได้ อี พี ที่ แปดสิบสี่ กันแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ไปเล่น deck คุณภาพมา สอง อี พี นะครับ อี พี นี้ก็อยากสัมผัสถึงความลำบากนะฮะ เราก็เลยมาเล่น deck Shield Gardna ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชียอะไรกันบ้าง นี่ก็เป็น deck list คร่าวๆของเรานะครับ อันดับแรกก็มาเริ่มกันในส่วนของ Extra Deck กันก่อนนะครับ Extra Deck ก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากนะครับ สามารถใส่มาได้ตามกำลังศรัทธาเลย แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะจัดตามก็ตามนี้เลยนะครับ Isolde Two Tail of the Noble Knight Nightmare Cerberus Nightmare Phoenix ไอ พี Masquerena Nightmare Unicorn ใส่มาอย่างละหนึ่งใบ Black Luster Soldier Soldier of Chaos ใส่มาสามใบ ใบนี้ก็เรียกได้โดยการใช้ monster สามตัวที่มีชื่อต่างกัน เมื่อการ์ดใบนี้ทำลาย monster อีกฝ่ายจาก Battle ได้ เราสามารถใช้เอฟเฟกต์อย่างใดอย่างหนึ่งได้ หนึ่ง การ์ดใบนี้เพิ่มพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย สอง การ์ดใบนี้จะตีได้อีกรอบหนึ่ง สาม Remove การ์ดหนึ่งใบใน field ราเทน The Heavenly General Effect ก็คือช่วงเริ่ม Battle Phase เราสามารถเลือกการ์ดหนึ่งใบที่อีกฝ่ายควบคุมทำลายการ์ดใบนั้น อีกเอฟเฟกก็คือเอฟเฟกต์ special monster ที่มีเผ่าเดียวกันกับการ์ดที่การ์ดใบนี้ลิงก์ไปหานะครับ ออกมาจากมือที่มีเลเวลต่ำกว่าสี่ Borrelsword Dragon Mekk-Knight Crusadia Abramax Access Code Talker พ่อทุกสถาบัน G Golem Dick Phoenix Juliton Five Head Link Dragon แล้วก็มี Underworld Goddess นะครับ ใส่มาเผื่อได้ใช้ แล้วทีนี้ก็มาดูกันในส่วนของ main deck นะครับ เปิดมาก็เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่อง Skill Drain ใบนี้ของโคตรดี เอฟเฟกก็รู้ๆกันอยู่นะครับ negate effect monster ที่หงายหน้าใน field ทุกตัว The Huge Revolution is over ใส่มาหนึ่งใบครับเพื่อความสบายใจ แล้วก็มี Bye Bye Damage ใบนี้ก็เอามา Play Safe ให้กับ Big Shield Gardna ของเรานะครับ เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือในช่วงการคำนวณ damage ถ้าเกิดว่า monster ของเราถูกตีแล้วก็มี damage เข้ามาหาเรา เราจะสามารถสะท้อน damage กลับไปหาอีกฝ่าย สอง เท่าได้ แล้วก็ monster ที่ battle ในช่วงการคำนวณ damage นี้ก็จะไม่ถูกทำลายจาก battle ด้วย แล้วก็มี Infinite Impermanence ของสามัญประจำบ้าน Rise to Full Height ใส่มา สาม ใบ ใบนี้ก็เป็น key card ใน deck นะครับ เลือก monster ใน field หนึ่งตัว พลังป้องกันการ์ดใบนั้นจะเป็น สอง เท่า แต่จะถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ในช่วงของ End Phase เอฟเฟกถัดไปก็คือ เราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออกจากสุสานเพื่อที่จะเลือก monster หนึ่งตัวที่เราควบคุม และหลังจากนั้นอีกฝ่ายจะตีไม่ได้นอกจากการ์ดที่เราเลือกไปข้างต้น ดี ทู Shield เอฟเฟกก็คือเลือก monster ที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกันที่หงายหน้าใน field เรา พลังป้องกันการ์ดใบนั้นจะเป็น สอง เท่าจากพลังโจมตีตั้งต้น ถ้าเกิดว่าเรามี ดี ทู Shield กับ Rise to Full Height แนะนำให้เปิดไอ้เจ้า Rise to Full Height ก่อนนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกใบนี้มันจะเป็นการเบิ้ลพลังป้องกันที่มีอยู่ แต่ไอ้ ดี ทู Shield นี่ก็คือจะเป็นการเปลี่ยนพลังของ monster ของเราให้กลายเป็น สอง เท่านะครับ แนะนำให้เปิดไอ้นี่ก่อน มันจะขึ้นเป็น chain ที่สอง chain ที่ สอง จะเกิดขึ้นก่อน chain ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็พอมันเข้า chain หนึ่งปุ๊บ ผลของไอ้นี่ก็จะไปปั๊มให้กับมอนของเรา ที่หลัง หลังจากที่ได้รับพลังจาก ดี ทู Shield ไป ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเวทมนต์ครับ มี Forbidden Droplet ใส่มา สอง ใบ Unity เลือกมอนใน field เรา หนึ่ง ตัว พลังป้องกันการ์ดนั้นจะกลายเป็นผลรวมของพลังป้องกันของการ์ดทุกใบที่หงายหน้าใน field เรา จนจบ turn นี้ Power of Guardian Effect ก็มีอยู่ สาม อย่างด้วยกันนะครับ เอฟเฟกที่ หนึ่ง ก็คือเอฟเฟกปั๊มเคาน์เตอร์ ทุกครั้งที่มีการสั่งโจมตีเกี่ยวพันกับการ์ดที่ใบนี้สวมอยู่ วาง spell counter ลงการ์ดนั้น หนึ่ง เม็ด เอฟเฟกที่ สอง ก็คือเคาน์เตอร์ทุกเม็ดที่อยู่บนการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเป็นพลังโจมตีบวกด้วย ห้าร้อย แล้วก็เอฟเฟกสุดท้ายครับ เมื่อการ์ดที่สวมอยู่จะตายจาก Battle หรือจากเอฟเฟกเราสามารถ remove spell counter แทนได้ หนึ่ง เม็ด Psychic Blade จ่าย point เท่าไหร่ก็ได้สูงสุด สองพัน และหลังจากนั้นเอา life point ที่เสียไปมาปั๊มให้กับพลังโจมตีป้องกันการ์ดที่สวมอยู่ โล่กระจกพระจันทร์ Moon Mirror Shield การ์ดที่ใบนี้สวมอยู่เมื่อตีกับมอนอีกฝ่าย ในช่วงของการคำนวณ damage monster ที่สวมการ์ดใบนี้ จะมีพลังโจมตีป้องกันเท่ากับการ์ดที่เขาตีมา และบวกอีก หนึ่งร้อย Magnum Shield เอฟเฟกก็คือสวมให้ได้แค่ monster ที่เป็นเผ่านักรบเท่านั้น และเอฟเฟกของการ์ดใบนี้จะ based on ตาม position ของ monster ที่ถูกสวมอยู่ ถ้าเกิดว่าการ์ดที่ถูกสวมตั้งตี การ์ดใบนั้นจะเพิ่มพลังโจมตี โดยการเอาพลังป้องกันมาบวกให้กับมัน แต่ถ้าการ์ดที่สวมอยู่อยู่ในสภาพตั้งป้องกัน พลังป้องกันของการ์ดใบนั้นจะเพิ่มตามพลังโจมตีของ monster ที่ถูกการ์ดใบนี้สวม Ring of Magnetism นี่ก็เป็น combo ดักแกนะครับ สวมให้ได้แค่ monster ที่อยู่ใน field ของเรา ลดพลังโจมตีและป้องกันของการ์ดใบนั้นลง ห้าร้อย point และหลังจากนั้น monster อีกฝ่ายทุกตัวต้องตีมาที่การ์ดที่เราสวมเท่านั้น ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนั้นสามารถตีได้ Time Tearing Morganite ตลอด duel นี้ เราจะได้รับเอฟเฟกต์ดังนี้ หนึ่ง เราไม่สามารถใช้เอฟเฟกต์ monster จากมือได้ สอง เราจะจั่วการ์ดสองใบแทนการจั่วหนึ่งใบในช่วงของ Draw Phase สาม เราสามารถ normal monster ออกมา สอง ครั้งต่อ turn ได้ ปกติจะได้แค่ครั้งเดียว และก็เอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือ เราสามารถ remove การ์ดใบนี้จากสุสานและหลังจากนั้นทิ้ง Time Tearing Morganite จากมือ ตลอด duel นี้อีกฝ่ายจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster ในขณะที่เรา normal monster ออกมา และก็จะเป็นไหทั้งหลายแหล่นะครับ Pot of Possibility ใบนี้มีเอฟเฟกต์ช่วยในการ move extra deck นะครับ เลือกเอาว่าจะ move หก ใบหรือ สาม ใบ หลังจากนั้นเราก็จะสามารถทำการเปิด top deck หก ใบหรือ สาม ใบนะครับ เพื่อที่จะหยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือก็คือการควาน deck นั่นเอง แล้วก็มี Pot of Extravagance ครับ move สาม หรือ move หก ถ้า move หก จั่ว สอง ถ้า move สาม จั่ว หนึ่ง Pot of Desire move สิบ จั่ว สอง ปิดท้ายด้วยไหแอบโลภนะครับทำการเปิด top deck สามใบแล้วก็หยิบการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือได้ แต่ตลอด turn นี้เราจะ special มอนไม่ได้ ปกติก็ไม่มีการ์ดให้ special อยู่แล้วนะครับ นอกจากไอ้กากาก้าการ์ดหน้า และก็ปิดท้ายด้วยรุกรับพลิกผัน เอฟเฟกก็คือสลับพลังโจมตีป้องกันของ monster ทุกตัวใน field ทีนี้ก็มาดูการ์ด monster นะครับ Total Defense โชกุน <laughs> ใบนี้ใส่มา สอง ใบ ถ้าเกิดว่าไม่ชอบไอ้นี่ก็ตัดออกได้นะครับ มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น ถ้าจะดีก็ให้มันเหลือสักหนึ่งใบก็น่าจะพอดีนะครับ เอฟเฟกก็คือการ์ดใบนี้จะเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันเมื่อ normal หรือ flip ออกมาสำเร็จ การ์ดใบนี้สามารถตีได้ขณะที่อยู่ในสภาพตั้งป้องกัน เราจะใช้ เอ ที เค ในการคำนวณ damage นะฮะ ก็อ่านเทคดีๆ เดี๋ยวค่อยไปดูในเกมนะครับว่ามันเล่นยังไง กากาก้ากาดหน้าใส่มา สาม ใบ เมื่ออีกฝ่ายสั่งตีโดยตรงสามารถ special การ์ดใบนี้ออกมาจากมือได้ แล้วก็เมื่อการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าตีสามารถทิ้งหนึ่งเพื่อที่จะไม่ตายจาก battle ครั้งนั้นได้ มิดชิลการ์ดหน้าเอฟเฟกก็คือ turn ละครั้งสามารถเปลี่ยนการ์ดใบนี้เป็นเซตคว่ำได้ เอฟเฟกต์ถัดไปครับของโคตรดีมีเอฟเฟกต์ negate ด้วยนะครับ ใครว่า deck นี้กระจอกคิดใหม่นะครับ มีเอฟเฟกต์ negate ด้วยเอฟเฟกต์ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสภาพเซตคว่ำถูกเล็งเป็นเป้าจากการ์ดเวท เราสามารถ negate เอฟเฟกต์การ์ดนั้นแล้วก็หงายการ์ดใบนี้ออกมาในสภาพตั้งป้องกัน แล้วทีนี้ก็มาดู S Monster ประจำ deck ของเรานะครับ Big Shield Gardna เฮียแกก็ไม่ธรรมดานะครับ มีเอฟเฟกต์ negate เหมือนกัน เมื่อมีการ์ดเวทเล็งมาที่การ์ดใบนี้ในสภาพเซตคว่ำเราสามารถหงายการ์ดใบนี้ออกมา แล้วก็ negate การใช้เอฟเฟกต์นั้นเอฟเฟกต์สุดท้ายครับทีนี้ หลังจากที่การ์ดใบนี้ถูกตีการ์ดใบนี้จะยืนหัวโด โล่พันปี ใบนี้ก็เป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะพิเศษนะครับ การ์ดใบนี้จะไม่รับผลของ skill เดน Forbidden Droplet Infinite Impermanent ใบนี้ไม่รับนะครับ เราก็ใส่มาแค่ สอง ใบนะครับ ถ้าเกิดว่าใส่มา สาม ใบนี่มันจะดีเกินไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck list ของเรา หลังจากนี้จะเป็นการ duel ห้าตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel มาครับกับเกมที่หนึ่งของเราเกมนี้อีกฝ่ายก็ได้เริ่มก่อนนะครับ เรามี Big Shield Gardna ในมือครับ oh my god อีกฝ่ายก็เล่นเป็น deck อะไรเอ่ย เปิดด้วย Neo Space Connector ครับทำการเรียกออกมาเป็นไอ้เจ้า Aqua Dolphin ทำการยิงมือเราครับ แล้วก็ขึ้นเป็นอีโซเด search หนึ่งใบขึ้นมือครับ เป็นดูรันเดลใช้เอฟเฟกของดูรันเดลทำการทำลายตัวเองครับ search หนึ่งใบขึ้นมือแล้วก็แปะ Pendulum Scale ครับ แล้วยังไงต่อครับพรีใช้เอฟเฟกของ Ignis Phoenix ครับขึ้นเป็น Symphonic Warrior โอ้นี่มัน deck อาจารย์แดงที่เราไม่ได้เล่นกันซะนาน แล้วก็ขึ้นเป็น Beyond the Pendulum ครับทำการจ่าย point ไป หนึ่งพันสองร้อย ครับทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือ search หนึ่งใบหรือสองใบวะ และก็จะได้Space Pendulum ออกมาอีกรอบครับทีนี้ก็รำกันยาวครับขึ้นเป็น Time Magician ครับดูทรงไม่น่าจะใช่ deck Infernoble Knight แล้วนำขึ้นมือเป็น Exodia ครับแล้วก็ใช้เป็นเซลีนครับใช้เอฟเฟกของเซลินทำการชุบการ์ดหนึ่งใบออกมาครับ ชุบออกมาเป็น Blue Dragon Summoner นะครับนี่ก็เป็นผู้ใช้ Stand เราเพิ่งจะเปิดโพลไปวันก่อนนี่เอง ผู้ใช้ Stand จะดึงดูดผู้ใช้ Stand เข้าหากัน อีกฝ่ายก็เรียกเป็นน้องเซลินอีกรอบครับใช้เอฟเฟกของ Blue Dragon Summoner ทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือครับ เรียกเป็นแขนขวานะครับ แล้วก็ทำการชุบหนึ่งใบออกมาครับเป็น Dragon Summoner อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เรียกเป็นน้องเซลินครับชุบออกมาอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ Chain Link ที่สองครับใช้เอฟเฟกของ Summoner search หนึ่งใบขึ้นมือเป็นแขนซ้ายครับ เรียกเป็นอพอลโลซา Bow of Goddess พร้อมกับใช้เอฟเฟกของ Blue Dragon Summoner เมื่อ Exodia ครบ ห้า ใบครับ เราก็คงต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจครับอ่า Exodia Exode Flame เปิดมาเกมแรกมันก็ชิบหายกันเลยทีเดียว แล้วก็มาต่อกันในเกมที่ สอง ครับเกมนี้อีกฝ่ายก็ยังคงได้เริ่มก่อนเราเหมือนเดิมครับ อีกฝ่ายเปิดด้วยอาลูเบอร์ The Jester of Despair ทำการ search หนึ่งใบขึ้นมือครับเป็น Branded Fusion ครับแล้วหลังจากนั้นก็ใช้เป็น Branded Fusion ทำการอัญเชิญแบบพิเศษครับจาก Extra Deck ออกมาเป็น Albion the Branded Dragon นับว่าเป็นบอร์ดที่น่ากังวลใจอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกเป็นไอ้เจ้ามิราเจตออกมา แต่ตอนนี้เรียกเป็น Lubellion Searing ครับตาม step ครับใช้เอฟเฟกของ Lubellion Searing ทำการอัญเชิญฟิวชั่นครับอ้าวเฮ้ย ปรากฏว่าเรียกเป็นอัลบิออนครับอัลบิออนร่างที่รวมกับน้องเอคเลเซีย แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของอะไรไม่รู้ครับเมื่อกี้ เรียกออกมาเป็นบิสเทลลูเบเลียนครับแล้วก็จบ turn กันไปเลย ปกติเขาจะใช้เอฟเฟกต์ล็อกบงล็อกบอร์ดนะครับ แต่ก็ไม่ต้องกลัวไป เราไม่ใช่ deck special monster เปิดมาครับ turn เราใช้เป็น Pot of Possibility แล้วเขาก็เปิดด้วยแม็กซี่ครับ ไม่กลัวครับ deck เรามันสาย normal อยู่แล้ว แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Albion the Sanctify ทำการชุบ monster ออกมาใน field หนึ่งตัวครับเป็น Albion the Branded Dragon ครับแล้วยังไงต่อครับพรี special ออกมาเป็นแม็กซี่ใน field แล้วเราก็ทำการเปิด top deck ไป หก ใบครับ หยิบขึ้นมา หนึ่ง ใบครับ เลือกเป็น Time Tearing Morganite นะครับ เอาไว้เล่น turn หน้า แต่ดูทรงก็ไม่น่าจะมี turn หน้าสำหรับเรานะครับ เปิดด้วย Pot of Duality ครับ หยิบ หนึ่ง ใบขึ้นมือ ปรากฏว่าได้เป็น Moon Mirror Shield ครับ เราก็แปะ Moon Mirror Shield ให้กับ Mist Shield Gardna ของเรา แล้วก็เปิดด้วย Time Tearing Morganite แล้วก็ตีไปด้วย Mist Shield Gardna ครับ แล้วก็จบ turn กันไปเลย เป็น turn ที่ สาม ครับ อีกฝ่ายใช้เป็นเอฟเฟกของลูเบเลียนครับ แต่ก็ยังไม่แปะเป็นกับดักต่อเนื่องแต่อย่างใดครับ แปะเป็น Branded Regain แล้วก็ตีมาด้วย Lubellion Searing Dragon ครับ แต่ monster ของเราก็ไม่ตายแต่อย่างใด turn ที่ สี่ ก็ double draw ครับจั่วได้เป็น Big Shield Gardna ครับทำการสังเวย Big Shield Gardna เรียกเป็น Total Defense โชกุนแล้วก็เปิดด้วย Magnum Shield ครับทำการปั๊มพลังป้องกันให้กับ monster ของเราจังหวะนี้ครับ แล้วก็ตีด้วย Mist Shield Gardna ครับ แล้วก็ตีด้วย Total Defense โชกุนครับ แต่ Total Defense โชกุนกูก็แตกไปเพราะว่าเราไม่ได้อ่านเทคของมันอย่างถี่ถ้วนนะครับ กูเอามาเข้า deck ได้ไงวะเนี่ยทำไมมึงกากจังวะพี่ เอฟเฟกก็อยากให้อ่านดีๆนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้ตี เราจะใช้พลังโจมตีเป็นการคำนวณ damage ซึ่งมันหมายความว่า ถึงแม้พลังป้องกันของเราจะเยอะแค่ไหนก็ตาม เวลาไอ้นี่สั่งตีในสภาพนอนยิ้มนี่คือมันจะเอาพลัง พันห้าร้อย ไปเป็น damage ที่คำนวณ ก็เลยต้องแตกกันไปครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เราควรที่จะอ่านเท็กซ์ให้มันดีๆ อีกฝ่ายเปิดด้วย Bystial Lubellion ครับ แล้วก็ใช้เป็น Call by the Grave ทำการ Remove Big Shield Gardna ของเราไปเพื่อความสะใจ แล้วก็เปิดด้วย Branded Opening ครับ แล้วก็ตามด้วยการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ครับทำการขัดการ์ดเวทของตัวเองครับ นับว่าเป็น play ที่ประสาทแดกไม่ต่างจากเรากันเลยทีเดียว อีกฝ่ายเซตการ์ดหนึ่งใบครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของลูเบเลียนครับ แล้วก็กดยอมแพ้กันไปเลย ไม่เป็นไรเพื่อน ในวันที่นายไม่อ่านเทค เราก็ไม่อ่านเทคเหมือนกัน มาต่อกันที่เกม สาม ครับ ในที่สุดเราก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายครับ เปิดด้วย Pot of Possibility ทำการเปิด top deck หก ใบครับ แล้วก็เลือกหยิบขึ้นมือ หนึ่ง ใบครับ เราเลือกเป็นมิชิลการ์เนอร์ทำการเซตแผงหลัง สาม ใบครับ แล้วก็เซตที่ Monster Zone หนึ่ง ใบ จบ turn เปิด turn มาครับอีกฝ่ายใช้เป็น Red Raptor Nest ครับเราก็ไม่รอช้าขัดด้วย skill Drain ครับทำให้อีกฝ่ายโดน negate effect monster ทั้งสนามครับและทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาครับอีกฝ่ายทำการรำกันอย่างไม่หยุดยั้งครับแบบไม่กลัว skill Drain กูเลยขึ้นเป็น Red Raptor White Streak ครับแล้วก็เอฟเฟกก็โดน negate กันไปครับใช้อะไรไม่ได้อยู่ดี เข้าสู่ Battle Phase ครับตีด้วย Raider Knight เราก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Forbidden Droplet ครับแล้วก็เข้าสู่ turn ของเราใน turn ที่ สาม เราทำการเซตเป็น Millennium Shield ครับเพื่อความปลอดภัยของเราใน turn หน้า แล้วก็ก็ใช้เป็น Red Raptor Nest ครับทำการรำเหมือนเดิมครับ ชุบ monster ออกมารัวๆครับเรียกเป็นไอ้เจ้า Force Strike แต่เอฟเฟกต์ทุกใบก็โดน negate ครับเราก็ยังคงต้องดูเชิงกันไปก่อนครับเข้าสู่ turn ที่ ห้า ของเราจั่วได้เป็น Big Shield Gardna ครับทำการเซตด้วย S Monster ประจำ deck ของเรา Big Shield Gardna และก็เป็น turn ที่ หก ของอีกฝ่ายครับ ปรากฏว่าเขาจั่วได้เป็น Harpie Feather Duster ครับ skill Drain กูก็เป็นหมันสิครับจังหวะนี้ มันก็ถึงคราวที่เราจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจครับขึ้นเป็น rank ห้าครับ ชุบ monster ออกมากันอย่างรัวๆครับ ยิงมาที่ Big Shield Gardna ของเรา แต่ก็ยังไม่หยุดเท่านั้นครับทำการ rank up Xyz ครับเรียกเป็น Arsenal Falcon ใช้เอฟเฟกของ Arsenal Falcon ครับสเปรย์ออกมาอีกหนึ่งตัวครับ เปิดด้วย Rank Up Magic รอบนี้เรียกเป็น Red Raptor Final Fortress ใช้เอฟเฟก Final Fortress ครับทำการส่งการ์ดกลับมาที่สุสานครับ แล้วก็ตีด้วย Final Fortress ที่มีพลังโจมตี สามพันแปดร้อย point ตีมาครับเราก็ใช้เอฟเฟกของกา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 ร์ดหน้าครับเพื่อยื้อชีวิตตัวเอง และตอนนี้ life point เหลือเพียงแค่ สี่ร้อย point เท่านั้นโอเดโนทันจั่วได้เป็น Total Defense โชกุนแล้วก็กดยอมแพ้กันไปเลยสิครับไม่มีอะไรทำแล้วกู นี่ก็เป็นหนึ่ง อี พี นะครับที่คิดว่าค่อนข้างที่จะสั้นกันเลยทีเดียวเพราะว่า deck กูแม่งไม่มีอะไรทำจริงๆ เปิด turn มาครับ อีกฝ่ายได้เริ่มก่อนเราทำการเซตการ์ดไป ห้า ใบครับ จบ turn แล้วก็เป็น turn ที่ สอง ของเรานะครับ เปิดด้วย Time Tearing Morganite กันก่อน แล้วอีกฝ่ายขึ้นเป็น Chain สองครับ เป็นเอฟเฟกอะไรไม่รู้ แล้วก็เปิดด้วย Pot of Duality กันไป เปิด top deck สามใบครับ จั่วได้เป็น Mist Shield Gardna ทำการเซตครับ แล้วก็เซตอีกรอบหนึ่ง พร้อมกับแปะ ดี ทู Shield ไว้ที่แผงหลังของเรา แล้วก็เป็น turn ที่ สาม ครับ อีกฝ่ายก็มี Time Tearing Morganite เหมือนกันครับ เรียก monster เป็นตัวอะไรออกมาก็ไม่รู้ครับ แล้วก็ขึ้นเป็น Exosister Aspophel What the fuck <laughs> นี่ลูกพี่เล่น deck อะไรวะเนี่ยทำไมมึงผสมธีมมั่วซั่วอย่างวะ เข้า turn เราครับ Double Draw ครับ แล้วก็ normal เป็น Mist Shield ครับ แล้วก็สังเวยเป็น Millennium Shield เราก็ยังไม่เข็ดนะครับ อีกฝ่ายก็มีเอฟเฟกต์เด้งการ์ดขึ้นมือ มึงก็ยังจะไปเซตเป็น Millennium Shield อยู่เหมือนเดิม ตอนนี้ก็โดนอีกฝ่ายร่อกันแบบยับยับนะครับ life point เหลืออยู่แค่ สองพันหนึ่งร้อย point เท่านั้นทำการเซตเป็นกากากากันหน้าครับ แล้วก็เซตเป็น Millennium Shield จบ turn ในที่สุดตอนนี้ combo ของเราก็พร้อมที่จะละเลงแล้วครับ อีกฝ่ายตีมาด้วยน้องแอสโพฟิลแล้วก็เปิดด้วย Rise to Full Height ครับ เราต้องเปิดใบนี้เป็น chain ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวไม่คุ้มเลือกไปที่ Millennium Shield ครับ แล้วก็ขึ้น chain สองครับเป็น ดี ทู Shield เอฟเฟกของ ดี ทู Shield คือปั๊มพลัง Original แล้วก็เอฟเฟกของ Rise to High ครับทำการปั๊มจากของที่มีอยู่แล้วเป็น สอง เท่า ทะลุอีกฝ่ายไป เก้าพันเก้าร้อย point ครับ จบแล้วครับเกม สี่ ของเรา และเราก็เดินทางกันมาถึงเกม ห้า กันแล้วนะครับ เปิดด้วย Pot of Extravagance ครับเกมนี้ได้เริ่มก่อนอีกฝ่ายครับเซตการ์ดสามใบจบ turn เข้าสู่ turn อีกฝ่ายครับ เขาก็เปิดด้วย Chicken Game ครับ ไอ deck ที่มี Chicken Game ก็มีไม่เยอะครับ ถ้าไม่ใช่เอ็ดดิเมียนหรือเอ็กโซเดียนะครับ ดูจากทรงแล้วก็เขา normal เป็นเลบาดี้แบบนี้มันก็ต้องเป็นเอ็กโซเดียอยู่แล้ว ใช้เป็นตูน Table of Content ครับทำการ search การ์ดขึ้นมือเพื่อที่จะปั๊มเคาน์เตอร์ให้กับ Royal Magical แต่ถ้าว่ามันติด skill drain กูครับ มึงซวยครับ มึงเจอกู ประเด็นคือถ้าเกิดว่าจั่วไม่ได้ skill drain ในเกมนี้นะครับ มีโอกาสที่จะโดน deck เอ็กโซเดียล่อสองครั้ง <laughs> ไอ้เหี้ย อีกฝ่ายก็ไม่มีอะไรทำครับจบ turn เข้าสู่ turn ของเรา และเขาก็กดยอมแพ้กันไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ deck บิ๊กชิลการ์ดหน้าของเรา ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยถ้าเกิดว่าอยากจะ support ช่องของเราตอนนี้ก็มีระบบ Super Thanks สมัครสมาชิกแล้วก็ Affiliate ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมพยโอขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่ สาธุครับสาธุ deck Shield Gardna สามเต็มห้า